ระเบิดทางการเมืองถูกวางไว้ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ข้ามขั้วมาจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา นั่นคือเริ่มมีการวางระเบิดทางการเมืองไว้เรียบร้อย ระเบิดทางการเมืองถูกวางไว้ตั้งแต่พรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ข้ามขั้วมาจับมือจัดตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนา นั่นคือเริ่มมีการวางระเบิดทางการเมืองไว้เรียบร้อยแล้ว แต่มันไม่มีใครจุด ระเบิดจาก ไม่ใหญ่ก็เพิ่มขนาดขึ้นเพิ่มขนาดขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรณี นักโทษเทวดาชั้น 14 ก็คือการ เพิ่ม จำนวน TNT เข้าไปให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น คดีครอบงำพรรคเพื่อไทย คดีต่างๆมากมาย สุมรวมกันไป หรือแม้แต่กระทั่งครอบงำในการจัดตั้งรัฐบาลก็สุมรวมกันไป แต่ไม่มีใครไปจุด สายชนวน ให้ระเบิดมันเกิดขึ้น สักที จนกระทั่ง แพทองธารชินวัตร ถูกเปิดเผย คลิป ลับ ที่คุยกับ ท่านจอมพล สมเด็จอัคร มหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นี่คือการ จุด สายชนวนระเบิดเรียบร้อยแล้วตอนนี้สายกำลังไหม้ไปนะครับ สิ่งที่เอามาพูดกันวันนี้อยากจะเตือนสติ คุณแพทองธารชินวัตร และคุณทักษิณชินวัตร สองพ่อลูก หลายคนสงสัยว่าการตัดสินใจ ไม่ยอมลาออก จากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยทันที หลังจากที่คลิปลับถูกเปิดเผยคลิปเสียงถูกเปิดเผย แน่นอนครับ คนที่มีอิทธิพล ที่คอยห้ามปราม ไม่ให้แพทองธารด่วนตัดสินใจลาออก จากการประเมินวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็คือคุณพ่อของแพทองธารนั้น น่าจะบอกลูกว่าใจเย็นๆเดี๋ยวพ่อจะช่วยพ่อจะแก้ไขสถานการณ์ให้ และสถานการณ์มันก็เลยมา ผมต้องอธิบายกับท่านที่เคารพอย่างนี้นะครับ ระเบิดทางการเมืองนั่นคือความโกรธแค้นความข้างแค้นของพี่น้องประชาชนคนไทย ซึ่งมันได้สะท้อนออกมา ครั้งแรกวันที่ 28 มิถุนายน ที่อนุสาวรีย์ ชัยสมรภูมิ ครั้งที่สอง ก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา คือผลสำรวจของนิด้าโพล ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ต้องการให้แพทองธารลาออก 42% กว่าๆต้องการให้ยุบสภา 39.92% รวม ประชาชนที่ไม่ต้องการให้แพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป มากกว่า 82% ถ้าในทางการเมือง เขาเรียกว่า แพทองธารจบชีวิตทางการเมืองแล้ว ไม่มี อะไรจะมา ทำให้แพทองธารฟื้นคืนมาได้อีกในช่วงระยะเวลาอันสั้น จะปีหนึ่งสองปีนี่ยังไม่รู้แต่ณเวลาปัจจุบัน ถ้าคนในประเทศมากกว่า 82% ต้องการนายกรัฐมนตรีคนใหม่ นั่นหมายความว่ามันจบแล้วสำหรับแพทองธาร คำถามที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศต้องการจะทราบก็คือแพทองธารรู้ไหม ว่าตนเองจบ อนาคตทางการเมืองแล้ว หรือ คุณพ่อของแพทองธารทักษิณชินวัตรรู้ไหมว่าแพทองธารจบ ชีวิตทางการเมืองในขณะนี้แล้ว คุณพ่อน่ะรู้อยู่ แน่นอน แต่คุณลูกเนี่ย น่าจะยังลังเลสงสัยอยู่ว่ามันจบจริงหรือ เพียงแค่อารมณ์โกรธแค้นของพี่น้องประชาชน ด้วยความสำคัญ ผิด ในสถานการณ์ มันจะนำความเสียหาย อย่างใหญ่หลวง มาสู่ ประเทศชาติและประชาชน ซึ่ง กำลังจะเกิดขึ้น จากข่าวกรองข้อมูลทางการเมือง ที่ได้รับ มีขบวนการที่จะช่วยให้แพทองธารชินวัตรรอด กำลังพยายาม นั่นคือการตั้งโครงเรื่อง ในการที่จะเขียนอธิบาย ต่อ ศาลรัฐธรรมนูญว่าการพูดคุยโทรศัพท์กับสมเด็จ ฮุนเซนนั้นทำไปด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศชาติและประชาชนเพื่อไม่ให้เกิดสงครามระหว่างสองประเทศ หลักใหญ่ใจความจะเขียนไปอย่างนี้ เพื่อที่จะเดินไปสู่ที่ผมบอกก็คือการบกพร่อง โดยสุจริตให้แพทองธารได้ ไม่ต้องหลุดจาก การเป็นนายกรัฐมนตรีตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ นี่กำลังเดินไปอย่างนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเชิญนายวิษณุเครืองามมาเป็นหัวหน้าทีมในการให้คำปรึกษา ต้องยอมรับนะครับ นายวิษณุเครืองาม ก็เป็นบุคคล ที่มีอาวุโส ในด้านกฎหมายมากที่สุดคนหนึ่งของประเทศเหมือนกัน และแน่นอนนายวิษณุเครืองาม เป็น รองนายกดูแลด้านกฎหมายในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ตั้งแต่รัฐบาล ที่มาจากการยึดอำนาจจนมาถึงรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งก็มีส่วนสัมพันธ์ หรือรู้จักกับบุคคลที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อันนี้ต้องยอมรับความจริง นี่คือคุณสมบัติหนึ่ง ที่ทักษิณชินวัตรเลือกใช้วิษณุเครืองาม แต่คุณสมบัตินี้มันจะสามารถใช้ ในกรณีนี้หรือไม่ ยังไม่มีใครทราบ แต่ เราสังเกต จาก ภาษากายและคำพูดของทักษิณชินวัตร แน่นอนครับ เขาได้แสดงความมั่นอกมั่นใจเต็มที่ว่าลูกสาวจะรอด ถึงแม้ว่าจะมีติ่งทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าไม่รอดก็จะเอาชัยเกษมถ้าชัยเกษมไม่ได้ก็จะยุบสภา แต่ตอนนี้เขากำลังเดินให้รอด พฤติกรรมอย่างนี้ ผมก็ต้องเตือนคุณแพทองธารชินวัตรนะ มันคือพฤติกรรมที่ไม่ถอดชนวน ระเบิดทางการเมือง ถึงแม้ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังไม่วินิจฉัย และไม่มีใครรู้ว่าจะวินิจฉัยออกมาอย่างไร แต่ถ้าคิดแบบกองเชียร์คิดแบบนายแบกนางแบกของแพทองธารที่พยายามโฆษณาชวนเชื่อและโปรปากันดา อยู่ในเครือข่ายโซเชียลทั้งหลายว่าแพทองธารรอด คิดอย่างที่คุณพ่อของแพทองธาร ได้พูดต่อสาธารณะว่าลูกสาวรอด คำถามที่จะเกิดขึ้นก็คือเมื่อรอดทางกฎหมายแล้วจะรอดใน ความเป็นจริงไหม นิตินัย รอด เป็นนายกรัฐมนตรี ต่อไป ศาลวินิจฉัย ว่าไม่ต้องหลุดจาก ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ในด้านพฤตินัยด้านความเป็นจริงจะรอดไหม ซึ่งผมก็ต้องบอกกับคุณแพทองธารนะครับ หาก แพทองธารรอด ตามที่คุณพ่อ ทักษิณชินวัตรต้องการแล้วรอดไม่ผิดตามกฎหมายและจะบริหารประเทศไปจนครบเทอม แพทองธารชินวัตรจะเจอกับการชุมนุมขับไล่ที่ใหญ่ที่สุดไม่ต่างจากการชุมนุมขับไล่ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร เพราะอารมณ์ข้างแค้น ของประชาชนมันจะพุ่งขึ้นถึงขีดสุด และทุกคนก็จะมองคำวินิจฉัย ที่ออกมาให้ แพทองธารรอดนั้นเป็นคำวินิจฉัยที่ เหมือนเหยียบหน้าพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ หลายคนที่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านร้านตลาด หรือแม้กระทั่งอดีตทหารพรานที่ไปชกหน้าทหารเขมร เมื่อวานนี้ ทุกคน ต้องการในสิ่งเดียวกันก็คืออยากจะเห็นความรับผิดชอบของแพทองธารชินวัตร ต้องการให้แพทองธารลาออก แต่เมื่อแพทองธารเลือกที่จะดันทุลัง จะใช้ คุณวิษณุจะใช้กระบวนการไหนไม่รู้แต่ถ้าคำวินิจฉัยเป็นไปตามที่คุณพ่อแพทองธารได้ประกาศไว้เป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ว่าแพทองธารรอด นรกจะมาเยือนการเมืองไทย สถานการณ์ทางการเมืองจะนำไปสู่ สิ่งที่เรียกว่า ไร้ เสถียรภาพอย่างสิ้นเชิง คนจะไม่ยอมครับ อย่าคิดว่าพอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเป็นบวกกับแพทองธารและประชาชนจะยอมนะ ไม่ยอม ประชาชนยิ่งจะต้องลุกขึ้นมา จะเป็นการปะทะกันระหว่างแพทองธารกับประชาชน ขณะนี้กระแส ยังคง ลดลงเนื่องจาก คาดหวังว่าแพทองธารจะมีสำนึก ลาออกก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัย แต่ถ้า สำนึกก็ไม่มีไม่ลาออกอยู่ไปจนถึงวันวินิจฉัย คำวินิจฉัยเป็นไปตามที่คุณพ่อของแพทองธารประกาศก่อนหน้านี้ว่ารอด ท่านทั้งหลายครับ แผ่นดินนี้ จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ส่วนการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ตอบได้เลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ หลายคนไม่ต้องการแต่มันก็จะเกิดขึ้น พูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็คือ ผมเป็นคนไม่ค่อย อ้อมค้อมว่ากันแบบตรงไปตรงมา ถ้าไม่ถอดชนวนระเบิดนี้ที่ถูก จุดแล้วเนี่ย แพทองธารยังอยู่เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการชุมนุมขับไล่แพทองธารทั้งประเทศ และ หลังการชุมนุมขับไล่เหตุการณ์ก็จะเป็นไปตามกงล้อประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นกับตระกูลชินวัตร ยุคสมัยของทักษิณชินวัตรเหมือนกัน อยู่อย่างนี้ล่ะไม่ลาออกเพราะการลาออกคือความพ่ายแพ้อยู่ไปจนกระทั่ง ถูกรัฐประหาร ในสมัยของคุณยิ่งลักษณ์เหมือนกัน อยู่ไป จนกระทั่งอารมณ์ของพี่น้องประชาชน ซึ่ง ระยะแรกก็ไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหารพอสังคมมันบีบมันคั้นมากๆสุดท้ายประชาชนก็เอาละวะ โดยวิธีใดก็ได้ เอายิ่งลักษณ์ชินวัตรออกไปสุดท้ายก็เกิดการรัฐประหารขึ้น ส่วนกองเชียร์ของ เพื่อไทย นางแบกนายแบกของยิ่งลักษณ์ในขณะนั้นก็มองว่ามันเป็นการวางแผนกันร่วมมือกันที่จะรัฐประหารอยู่แล้วแต่คนที่จะถอดชนวนระเบิดรัฐประหารได้คือยิ่งลักษณ์แต่ยิ่งลักษณ์เลือกที่จะไม่ถอดชนวนระเบิดเอง เหมือนกัน ถ้าแพทองธารชินวัตรไม่ตัดสินใจถอดชนวนระเบิดนี้ และกำลังใช้กระบวนการ ให้เป็นไปตามที่ตนเองต้องการคือบกพร่องโดยสุจริต ท่านทั้งหลายครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมา คือการชุมนุมขับไล่ อย่างต่อเนื่อง ภาพที่ท่านเคยเห็นในการชุมนุมของพันธมิตร ภาพที่ท่านเคยเห็นในการชุมนุมของเสื้อแดงนปช.ภาพที่ท่านเคยเห็นการชุมนุมของกปปส.ก็จะเกิดขึ้นอีกใจกลางกรุงเทพมหานคร และบทสรุป มันก็จะไปสรุปอยู่ตรงจุดเดิมนั่นคือ แอน คุณพ่อของแพทองธารหรือแม้กระทั่งคุณแพทองธารหรือแม้กระทั่งติงแท้งที่อยู่แวดล้อม คุณพ่อของแพทองธาร อาจจะต้องการถูกรัฐประหารเหมือนผมเคยพูดไปแล้วว่าอยากโดนรัฐประหาร เพื่อที่จะเอาเรื่องการถูกกระทำจากการรัฐประหารนั้นมาโปรปากันดาโฆษณาชวนเชื่อหาเสียงอีกในครั้งต่อไปเพราะตอนนี้เนี่ยมันไม่รู้จะเอาอะไรไปหาเสียงแล้วเนี่ย แต่มันจะเป็นแบบนั้นไหมล่ะครับ มีน้องๆจากมีเพื่อนๆน้องๆจากพรรคประชาชนถามผม ว่า ถ้ามันเดินเข้าไปสู่ทางตันจนกระทั่งทหารได้รับความชอบธรรมและเกิดการรัฐประหารขึ้นเนี่ย บางคน ก็บอกว่าดีครับจะได้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วทหารเขาก็จะเป็นอีกปีสองปี แล้วเขาก็มีการจัดการเลือกตั้ง พรรคประชาชนของเราก็ จะกลับมา แต่จะพูดว่าเห็นด้วยกับรัฐประหารนั้นก็พูดไม่ได้เพราะผิดหลักการแต่ถ้าเกิดรัฐประหารขึ้นสิ่งแรกที่เขาจะทำก็คือฉีกรัฐธรรมนูญ ผมก็เลยบอก กับ เพื่อนๆน้องๆทั้งหลายที่อยู่ ในพรรคประชาชนว่า พลเอกประยุทธ์ รัฐประหาร ครองอำนาจ โดยเป็นเผด็จการเบ็ดเสร็จอยู่เกือบ5 ปี เลือกตั้งอีก กึ่งเผด็จการกึ่งประชาธิปไตยอีก4 ปี <laughs> มัน9 ปีนะครับพลเอกประยุทธ์ ถ้าเกิดคณะรัฐประหารชุดนี้ ต้องการจะทำลายสถิติ ของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ครองอำนาจ9 ปี ถ้าคณะรัฐประหารชุดนี้ต้องการจะทำลายสถิติพลเอกประยุทธ์อยากจะครองอำนาจสัก15 ปีเลยจะทำยังไง จะมีปัญญาที่ไหนไปช่วยเขา เอาคณะรัฐประหารลง ต้องคิดในภาพรวมนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ย ประเทศไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ เสี่ยงเพราะเป็นพื้นที่ที่เป็นจุดยุทธศาสตร์หลัก ของ ภูมิภาคเอเชีย เราเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างมหาสมุทรอินเดีย กับมหาสมุทรแปซิฟิก เราอยู่ใกล้ เส้นทางเดินเรือสำคัญ เชื่อมต่อ ระหว่างสองมหาสมุทร เชื่อมยุโรป เข้ากับ จีน เชื่อมจีน เข้ากับยุโรปและแอฟริกา ตรงนี้คือจุดยุทธศาสตร์